ครับ พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาต ได้นำเรียนนะครับเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ได้มีการประชุม ในส่วน ของการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะครับได้มีการประชุมนะครับและก็มีการกำหนด สถานการณ์ของพื้นที่ต่างๆนะโดยแบ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด และพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็มีการประกาศพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดใน 28 จังหวัดตามที่มีการเผยแพร่ไปในสื่อต่างๆ ที่พวกเรารับทราบกันแล้วนะครับ คณะกรรมการ โรคติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ได้มีการประชุมนะครับ โดยใช้แนวทาง ของข้อกำหนดฉบับที่ 19 นะครับ ซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการ ออกคำสั่งและมีผล บังคับใช้ ในวันนี้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นมานะครับ โดยนะครับได้มีการ ปรับนะครับและกำหนดมาตรการต่างๆนะครับ เพื่อ ให้การป้องกัน การแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดย ในการประชุมนะครับก็ได้ มีการออกเป็นคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อฉบับที่ 1/พ.ศ. 2564 นะครับ เพื่อกำหนดมาตรการในการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 นะครับ โดยมีประเด็นที่สำคัญดังนี้นะเกี่ยวกับสถาน บริการนะครับ หรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะนะครับ ให้ถือปฏิบัติดังนี้นะครับ ก็คือ ห้ามใช้สถานที่เพื่อให้บริการตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ข้อที่ 2 ก็คือ ผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการ จะต้องใช้ การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะเท่านั้นนะครับ การไปเขียนชื่ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ จากการตรวจสอบการประเมินที่ผ่านมานะครับ บางทีได้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ดังนั้นจึงขอให้ผู้ที่จะไปใช้นะครับบริการของสถานที่เหล่านี้นะครับ ต้องใช้แอปพลิเคชันไทยชนะเท่านั้นนะครับ 3นะครับในส่วนของ การจำกัดลดจำนวนผู้ใช้บริการนะครับ ก็ ขอให้สถานประกอบการนะครับ ลด ปริมาณในการที่จะให้มีผู้ใช้บริการลงให้เหลือ 75% นะครับของมาตรฐานของที่สบคกำหนดไว้นะครับ การ คัดกรองนะครับจะต้องทำให้เป็นมาตรฐานนะครับเป็นมาตรฐานตามที่ทางสบคได้กำหนดนะครับและนอกจากนั้นนะครับจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ที่มีการ ควบคุมสูงสุดงดการเข้าใช้บริการนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือ ห้ามจัดให้มีการเต้น หรือยินยอมให้มีการเต้นหรือการแสดงการเต้นนะครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของร้านอาหารนะครับในส่วนของร้านอาหาร ให้ถือเป็นบัตรอย่างนี้นะครับว่ากรณีเป็นร้านอาหารที่ ประเภทบุฟเฟ่นะครับที่ให้ลูกค้าเนี่ยไปดำเนินการเองนะครับอันนี้ต้อง ให้งดนะครับ แต่ให้มีการจัดพนักงานบริการแก่ลูกค้าโดยห้ามลูกค้าตักอาหารจากจุดบริการร่วมกัน นะครับกรณีร้านใดที่ สามารถมีมาตรการนะครับหรือมีความจำเป็น ที่จะต้องที่ไม่สามารถปฏิบัติตามนี้ได้นะครับก็จะต้องมีมาตรการที่ ดีกว่านะครับแล้วก็เสนอให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็น ผู้พิจารณานะครับ อาหารก็มีประเด็นที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือนะครับ ห้ามใช้สถานที่ ของร้านอาหารเพื่อการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึง เวลาของวันรุ่งขึ้นนะครับ ข้อที่3นะครับกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากกว่า 50 คนนะครับให้หลีกเลี่ยงนะครับกรณีที่มีความจำเป็นนะครับจะต้องได้รับการอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับก็จะมีการมอบหมายคณะเจ้าหน้าที่นะครับ กระจายไปตามอำเภอต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ข้อที่4นะครับ กำหนดมาตรการควบคุมการเดินทางของบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดย แรกสุดเลยนะครับทุกคนที่เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะโดยทางสนามบินนะครับ รถไฟ รถขนส่งนะครับหรือยานพาหนะส่วนตัวนะครับจะต้องมีการ ลงทะเบียนนะครับใน แอปพลิเคชัน CM ชนะนะครับ สำหรับ บุคคลนะครับที่เดินทางจากพื้นที่ที่มีการควบคุม สูงนะครับก็จะต้องมีการปรับเพิ่มเติมนะครับก็คือนะครับ จะต้อง กักตัวเองเป็นเวลา 14 วันนะครับ และหากมีความจำเป็นนะครับก็จะต้องได้รับการตรวจหาสารพันธุกรรม นะครับของโรคโควิด -19 ตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ การอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะต้องปฏิบัติตาม คำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ กรณีที่มีเหตุจำเป็นก็ให้แสดงเหตุผลความจำเป็นนะครับ พร้อมพยานหลักฐานต่างๆกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเพื่อที่จะได้มีแนวทางปฏิบัติที่ เหมาะสมต่อไปนะ แอปพลิเคชัน CM ชนะนะครับ ก็จะต้องมีการรายงานตัวกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะครับ ซึ่ง ในกระบวนการนะครับ มันจะปรากฏนะครับ หลังจากที่ได้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะปรากฏทาง SMS ของมือถือของผู้ที่เดินทางว่า จะต้องติดต่อใครนะครับ หมายเลขโทรศัพท์อะไร แล้วก็จะมีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ สำหรับ กรณีที่เดินทางจากพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ กรณีนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของการรายงานตัวการลง CM ชนะแล้วนะครับ ก็จะต้อง มีการสังเกตอาการของตนเองนะครับ ที่เรียกว่า self monitoring นะครับ ต้องดูนะครับ ในขณะเดียวกันถ้ามี SMS นะครับ จากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ก็จะต้องปฏิบัติตามที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้มีข้อแนะนำนะครับ ทางระบบ SMS ท่านผู้เดินทางเข้ามานะครับ ข้อที่5นะครับ ผู้ประกอบการโรงแรมหรือสถานที่พักอื่นใดที่เปิดให้บริการแก่ผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเป็นการชั่วคราวนะครับ จะต้องมีการเก็บข้อมูลของผู้เดินทางได้แก่ชื่อสกุลเลขประจำตัวประชาชน เลขโทรศัพท์ จังหวัดต้นทางนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ ว่าบุคคลผู้นั้นได้มีการรายงานตัวการเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยการลงทะเบียนในระบบ CM ชนะแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการป้องกันนะครับ กรณีที่มีการ หลุดรอดไปจากจุด คัดกรองของ การเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตามช่องทางต่างๆนะครับ ของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการปรับนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะครับ แล้วก็สอดคล้องกันตามข้อกำหนดฉบับที่ 6 ซึ่งได้มีการบังคับใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับมาตรการนะครับในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับของ โรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ข้อมูลนะครับซึ่งเป็นการเร่งด่วนนะครับว่าได้มีการตรวจพบนะครับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีก1รายนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับจะขอให้ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับและทีมงาน สอบสวนโรคนะครับ ได้นำเรียนข้อมูล กับ พี่น้องนะครับได้รับทราบครับ
หลังสุดนี้ ถ้านับสะสมแล้วก็จะเป็นรายที่ 50 ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเราได้รับรายงาน เมื่อบ่ายวันนี้ครับว่าจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง รายงานผลตรวจยืนยันในหญิงอายุ 25 ปี ตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับรายนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าได้รับเชื้อจากที่ใด และจากไทม์ไลน์เบื้องต้นที่เราได้รับข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนโรคจากผู้ป่วยรายนี้ ซึ่งเราพบว่ามี ผู้ป่วยรายนี้มีจากไทม์ไลน์มีการเคลื่อนไหวไปในหลายๆสถานที่ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อจากสถานที่เหล่านั้น และในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อในสถานที่ดังกล่าวด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าควบคุมโรค ให้ได้เร็วที่สุด และก็ครอบคลุมที่สุด เพื่อค้นหาและยุติวงจรการแพร่กระจายเชื้อในผู้ป่วยรายล่าสุดนี้ โดยเราจะเริ่มต้นตรวจค้นหาผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป โดยรายละเอียดของไทม์
อาหารปรุงสุกในตลาดนัดนะครับ สำหรับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเริ่มมีอาการในวันที่ 3 มกราคมก็คือช่วงเมื่อวานนะครับมีอาการไข้อุณหภูมิ 38.4 องศา มีอาการไอเจ็บคอปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดศีรษะนะครับซึ่งหลังจากที่เขามีอาการเขาก็ได้เข้าไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนเลยนะครับในช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาคืนวานนะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ ผลทางห้องปฏิบัติการที่ตรวจมาก็พบว่ายืนยันว่าพบเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็เป็นผู้ป่วยยืนยันซึ่งก็ได้รับเข้ารักษาตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ สำหรับในเรื่องของประวัติการเดินทางหรือไทม์ไลน์เนี่ยผมจะขออนุญาตนำเรียนเป็นเขามีโอกาสที่จะแพร่เชื้อนะครับก็ต้องเรียนว่าโดยไทม์ไลน์ที่เราสอบสวนโรคเนี่ยเราจะติดตามช่วง 1-2 วันก่อนที่เขาจะเริ่มมีอาการไปจนถึงช่วงที่เขามีอาการซึ่งเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อ ก็จะมีย้อนหลังไปในวันที่ 1 มกราคมเนี่ยเขามีประวัติเดินทางในช่วงเย็นนะครับ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีไปที่ Central Festival เชียงใหม่ 22 นาฬิกา 30 นาทีถึงช่วงเวลาตี 2ไปที่ร้าน Warm Up นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตี 2ถึงตี 3ไปหาเพื่อนวันเกิดที่ Pretty Exclusive Club ในวันถัดมาคือวันที่ 2 มกราคมนะครับเขาได้เดินทางไปที่จังหวัดแพร่นะครับพร้อมกับแม่เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีก่อนที่จะแวะรับเพื่อนที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีไปถึงที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ที่บ้านของเพื่อนเขาเนี่ยเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีก็ได้มีการ รับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัวแล้วก็นอนพักที่นั่น แล้วก็เดินทางกลับมาจังหวัดเชียงใหม่ก็คือวันที่ 3 มกราคมในเวลา 13 นาฬิกาออกจากจังหวัดแพร่ ก่อนที่จะมาถึงในจังหวัดเชียงใหม่เวลา 19 นาฬิกาแล้วก็เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านอิมหมีพีมันที่ Star Avenue ในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหลังจากนั้นเขาก็ได้โทรสอบถามกับทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะเข้าไปรับการตรวจเนื่องจากว่ามีอาการผิดปกติประกอบกับก่อนหน้านี้มีประวัติเสี่ยงเดินทางไปในหลายสถานที่ซึ่งผมจะนำเรียนต่อไปนะครับส่วนที่เป็นคำถามว่าเขามีโอกาสที่จะรับเชื้อมาจากไหนนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนไทม์ไลน์ย้อนหลังไปในช่วงที่มีโอกาสที่จะเจอได้มากก็คือในช่วงระยะฟักตัว 5-7 วันก็จะขอย้อนหลังไปในช่วง 1 สัปดาห์ที่เขาเดินทางมา ก็จะมีวันที่ 28 ธันวาคมนะครับอันนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเนื่องจากย้อนหลังไปแล้วเนี่ยอยู่ในระยะฟักตัวเฉลี่ยนะครับแล้วก็มีการสัมผัสที่ค่อนข้างมากก็คือวันที่ 28 ธันวาคมเนี่ย 22 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาทีไปที่ร้านท่าช้างนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยไปที่ร้าน Infinity เวลาประมาณ 22 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับซึ่งก็ให้ประวัติว่ามีการสัมผัสกับคนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีทั้งคนร่วมโต๊ะที่รู้จักไม่รู้จักนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางทีมสอบสวนโรคเราก็ได้รายชื่อแล้วก็ได้ติดตามตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่ม ตรวจไปแล้วนะครับที่เข้ามาแสดงตัวนะครับ วันที่ 19 ธันวาคมนะครับเดินทางเวลา 10:30 น.ถึง 13 น.เดินทางไปต่อใบขับขี่ที่สถานีขนส่งลำปางนะครับหลังจากนั้นแวะบ้านญาติที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางประมาณ 2 ชั่วโมงถึงเวลาบ่าย 3นะครับก่อนที่จะเดินทางกลับมาในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ออกไปซื้อของที่ร้าน Mr. DIY ที่โลตัสคำเที่ยง 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ในช่วงวันถัดไปคือวันที่ 30 ธันวาก็ไปขายของที่ตลาดนัดโลตัสคำเที่ยงช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา แล้วก็วัน 31 ธันวาคมวันสิ้นปีก็ได้แวะไปที่ตลาดนัดคำเที่ยงซึ่งวันนี้จะเป็นคุณแม่ที่ขายของอยู่แต่แวะไปประมาณครึ่งชั่วโมงคือตอน 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไป ที่ร้านวอร์มอัพเวลา 20:30 น.จนถึงประมาณตี 1นะครับก็ ร่วมกิจกรรมเขาดาวด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นในส่วนไทม์ไลน์ย้อนหลังก็อันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราก็ได้สัมภาษณ์ แล้วเราก็จะติดตามแต่ว่ากลุ่มนี้ต้องเรียนว่าเป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเป็นแหล่งของการแพร่เชื้อเนี่ยน้อยแต่ว่าเราก็ได้สอบถามมาก็คือย้อนหลังไปอีก2 สัปดาห์นะครับซึ่งก็ทราบว่ากิจวัตรประจำวันของเขาก็คือโดยทั่วๆไปก็คือเขาจะไปขายของ วันจันทร์อังคารก็คือย้อนหลังไปในประมาณวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาเนี่ยไปขายของตลาดนัดที่มีโชคพลาซ่านะครับแล้วก็วันพุธพฤหัสศุกร์ช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคมไปขายของที่ตลาดนัดโลตัสคำเที่ยงนะครับ วันที่ 26 ธันวาเนี่ยวันถัดมาเนี่ยมีประวัติเดินทางไปที่งานแต่งงานของพี่สาวที่อำเภอสันป่าตองนะครับ ช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาก่อนจะเดินทางกลับบ้านเพื่อมาเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับไปอีกครั้งในเวลา 1 ทุ่มนะครับ 19 นาฬิกาถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ เที่ยงคืนถึงตี 2ก็ไปที่ร้าน DC นะครับ 27 ก็พักอยู่ที่บ้านแล้วก็ 28 ก็มีไทม์ไลน์ที่ผมได้นำเรียนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขอแยกให้เห็นเป็น 3 ช่วงนะครับก็เป็นช่วงที่ มีโอกาสจะแพร่เชื้อช่วงที่มีโอกาสจะไปรับเชื้อมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีโอกาสแต่ว่าอาจจะน้อยหน่อยที่จะไปรับเชื้อซึ่งก็ต้องเรียนว่าทางทีมสอบสวนโรคเราก็ได้ติดตามข้อมูลทั้งหมดย้อนหลังนะครับเป็นเวลา 14 วันนะครับที่มีโอกาสว่าเขาจะไปรับเชื้อจากตรงไหนมาได้ซึ่งอย่างที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้นำเรียนไปว่าทีมสอบสวนโรคเราก็เริ่มทำงานเลยหลังจากที่เราทราบข้อมูลเราได้มีการโทร ติดตามสอบถามประวัติต่างๆที่ผมนำเรียนไปประสานกับหน่วยงานต่างๆซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆในการที่จะไปสอบสวนโรคนะครับแล้วเราก็จะเริ่มดำเนินการในคืนนี้เลยที่เราจะติดตามผู้สัมผัสนะครับเพื่อให้ได้รับการตรวจให้ได้เร็วโดยก็เริ่มจากสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ในส่วนของมาตรการเฉพาะนะครับสำหรับการตอบโต้กับการระบาดครั้งนี้เพื่อให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วนะครับก็จะขออนุญาตนำเรียนท่านปลัดจังหวัดได้ เรียนพี่น้องประชาชนถึงมาตรการที่จะดำเนินการเพื่อควบคุมในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ร้านที่ 3 ก็เป็นร้าน Infinity ร้านที่ 4 ก็ร้านบอบครับ แล้วก็ร้านสุดท้ายก็เป็น Plenty Exclusive Club นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการ มาตรการเร่งด่วนเนี่ย3ประการนะครับ ในประการแรกเนี่ยสั่งปิดเป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ประการที่ 2 ให้พนักงานของร้านทุกคนเนี่ยนะครับไปทำการตรวจหาเชื้อ ไวรัสโคโรนานะครับ ซึ่งพนักงานของร้านเนี่ยก็มีมากพอสมควรนะทั้ง 5 ร้านขณะนี้เจ้าที่เนี่ยกำลังดำเนินการตรวจอยู่นะตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นไปครับ แล้วก็หลังจากมีการตรวจแล้วเนี่ยพนักงานของร้านทุกรายนะครับต้องทำการ home quarantine เป็นเวลา 14 วันนะครับ ส่วนประการสุดท้ายเนี่ยทางร้านก็ต้องมีการทำความสะอาดร้านนะครับ มีการฆ่าเชื้อให้ถูกต้องตาม มาตรฐานที่เรากำหนดนะครับ หลังจากนั้นก็จะประเมินสถานการณ์อีกทีนึงครับ ก็นำเรียนเบื้องต้นครับ
แต่สถานการณ์ในเรื่องของการสอบสวนโรค ก็ยังไม่ ยุตินะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการ ดังนั้นนะครับในส่วนของงานฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแม้ว่า จะไม่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับตามไทม์ไลน์ที่ทีมสอบสวนโรคได้ทำการสอบสวนในเบื้องต้นแล้วนะครับ แม้ว่าจะมีมาตรการในการตรวจวัดคัดกรองอย่างเข้มข้นสูงสุดนะครับแต่ทั้งนี้นะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะครับและก็ ไม่ให้มีความเสี่ยงในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับ ทางงานฤดูหนาวนะจำเป็นต้องงดบริการนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนกว่าผลของการสอบสวนโรคจะเป็นที่ยุติแน่ชัดนะครับ ก็คงมีกิจกรรม2กิจกรรมนะครับที่ จะเป็นการดำเนินการ โดยไม่มีผู้ชมนะครับก็ดำเนินการเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมี การประกวดนางสาวเชียงใหม่นะครับซึ่งจะทำการตัดสินในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีเฉพาะ ผู้เข้าประกวด ที่เข้ารอบกับกรรมการเท่านั้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสลากกาชาดนะครับซึ่งมีการจำหน่ายไปนะครับก็จะมีการออกรางวัลตามปกติ เหมือนกับที่ออกสลาก กินแบ่งนะครับก็คือมีเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ รวมถึงก็จะได้มีการบันทึกเทปนะครับเพื่อความโปร่งใสความยุติธรรมนะครับในการดำเนินการนะครับ สำหรับ กิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้านะครับ การประกวดร้องเพลงหรืออะไรทั้งหลายนะครับก็ถือว่าต้องงดไปนะครับ อันนี้ก็นำเรียนเพื่อทราบและเพื่อความสบายใจของ พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอเรียนว่าในกรณีนี้นะครับทางทีมสอบสวนโรคนะครับโดยทางท่านสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจะเร่งทำให้ รวดเร็วนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนครับ ก็ขอนำเรียนในเบื้องต้น เช่นนี้นะครับ
ที่เป็นอยู่ในช่วงที่เป็นระยะเวลาที่มีโอกาสที่จะรับเชื้อหรือว่ามีโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปให้ผู้ป่วยนะครับหลักๆก็จะเน้นสถานที่ที่ได้มีการดำเนินการเข้มข้นก็คือสถานที่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดได้สูงจากบทเรียนครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือสถานบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านท่าช้างร้าน Infinity ร้าน Warm Up ร้าน Pretty Exclusive Club แล้วก็ร้าน DC ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราต้องดำเนินการไปก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อยเราก็จะได้มีการติดตาม เป็นลำดับถัดไปทีนี้ก็ต้องเรียนว่าด้วยเวลาระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการตรวจก็ยังเป็น 4-5 วันหลังจากสัมผัสซึ่งถ้าเกิดเป็นร้านที่ผมได้นำเรียนไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใกล้ถึงระยะเวลานั้นละโดยเฉพาะหลายๆร้านซึ่งเกินระยะเวลา 4-5 วันที่เป็นระยะฟักตัวแล้วก็อันนี้เหมาะสมในการตรวจละส่วนผู้สัมผัสที่เพิ่งสัมผัส ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆไม่กี่วันก็กักตัวถ้าเป็นเสี่ยงสูงแล้วก็รอที่จะตรวจเมื่อครบระยะเวลา ซึ่งอันเนี้ยทางทีมสอบสวนโรคได้รายชื่อโดยเฉพาะกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเรียบร้อยแล้วกำลังอยู่ในระหว่างการประสานงานการติดต่อ แล้วก็อยู่บางคนเนี่ยอยู่ในระหว่างการเก็บตัวอย่างและรอผลละครับผม ตอนนี้เนี่ยยังบอกจำนวนที่แน่ชัดไม่ได้แต่เบื้องต้นที่เราได้รายชื่อมาก็เป็นหลักสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้มีรอผลอยู่แล้ว2รายนะครับ ก็กำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยที่เราจะไปดำเนินการในคืนนี้ก็คือในกลุ่มที่เป็นผู้สัมผัสในร้านก็คือเป็นพนักงานต่างๆ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหลักร้อยที่เราจะได้ดำเนินการเข้มข้นในคืนนี้ครับผม
นะครับซึ่งผู้จำเป็นแล้วก็ ในส่วนของผู้ประกอบการเองนะครับ ก็อาจจะ ขอให้เขาแบบว่าในส่วนของที่ว่าเขาต้องมา เช่าที่หรืออะไรทั้งหลายนะครับ ก็คงจะอาจจะยกเว้นให้เขาไปหรืออะไรทั้งหลาย ก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ที่แน่ๆคืนนี้นะครับทางฝ่ายของ ที่ รับผิดชอบในการจัดงานเนี่ยก็ไป อธิบายให้เข้าใจนะครับ ว่าถึงแม้ ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ เป็น พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของการแพร่ระบาดนะครับ แต่ว่า มันเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรายึดหลักในเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มาตรการการตรวจวัดคัดกรองการ งดในกิจกรรมที่จะเป็นกิจกรรมเสี่ยงหรือกิจกรรมรวมคนจำนวนมาก นะครับ การตรวจ ตราในเรื่องของการต้องสวมหน้ากากล้างมือ การใช้ไทยชนะนะครับ จะมีการปฏิบัติอย่างเข้มข้น
นะครับเรื่องอื่นก็จะมีความผิดในเรื่องพรบสถานบริการแล้วก็มีความผิดตามคำสั่ง